เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันเวลาก็มาถึงแล้ว สำหรับชุด แบล็ค ก็อต สุดเท่สุดอลังการ แน่ ใครๆก็อยากได้อะครับอือหือแค่เอฟเฟกต์นี้ก็อลังคุงอลังการละ มาดูกันว่า เราจะได้เหมาหรือเปล่า ซึ่งมาในตู้แบบรังผึ้งนะครับมีระยะเวลา สิบห้า วันกับอีก สอง ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็มีทั้งชุดผู้ชายและก็ชุดผู้หญิงเนาะ ไม่รู้ว่าเราจะหมดกี่บาทกี่ เพชรกันเนาะ อ๋อโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ผมก็เตรียมเพชรมาถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพชรเลยนะ เออ ซึ่งผมจะสุ่มให้หมดไม่รู้ว่าจะได้กี่ชุดเนาะ ไม่รู้จะได้ชุดผู้ชายชุดผู้หญิงแล้วก็คาตานะแล้วก็ปืนหรือเปล่า ไม่รู้จะได้ หมดหรือไม่ <laughs> เออ ยังไม่รู้เลย สองพันสี่ร้อย เนี่ยอ๋อ ไม่รู้พอเปล่า แต่ครั้งละ ครั้งแรกนะครับ สุ่มฟรีมา สุ่มฟรีไปก่อนนะครับ เราของฟรีต้องมีให้สุ่ม แน่นอนไม่ได้ซีเรียสครับ อ๋อ เอาไปสิบครั้งเลยไหม สิบครั้งไปเลย มา สิบครั้งร้อยห้าสิบเพชร ปุ๊บปุ๊บ ออกให้หน่อย อือหือ เข็มปิ๊ก อือหือ ร้อยห้าสิบเพชรไปละ มาเจ็ดเพชรครั้งเดียว เจ็ดเพชร เออ มันแน่นอนอยู่ละ มันจะเกลียๆนิดนึง มา ตอนนี้ก็ไปกันยาวๆเลยทุกคนดู อื้อหือ แต่ใบมึงย้ำแต่หนึ่งจังวะ โอ้โห แบบนี้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย น่าจะมีสักพันห้าชุดผู้ชายอ่ะ น่าจะมีสักหนึ่งพันห้าร้อยเพชรอ่ะ ดูทรงแล้ว อือหือ ก็ได้มาทีละสิบเจ็ด โอ้โห ได้ทีละสิบเจ็ดเอง ออกให้สักชุดหนึ่งเถอะ อื้อหือ ย้ำด้วยนั่งเลย โอ้โห ครั้งนี้เกลือมาก แม่ เพชรเรานี่ก็เหลือประมาณเจ็ดร้อยแล้ว เออ สองสามหลัง เออ เออ สองสามบ่อยๆ เออ ครั้งนี้ได้ยี่สิบเลย โอ้ย คุ้มอยู่ ไปกันต่อ ออกให้หน่อยก็ดีเนาะ ออกให้สักชุดหนึ่งอะ อะไรเงี้ย ออกให้โอ้ย ทำไมรอบนี้มันเกลี่ยจังวะ เหลือพันห้าร้อยแล้ว โอ้โห เพิ่งได้โทเค็นหนึ่งร้อยห้าเอง ไม่รู้จะพอป่ะเนี่ย จะพอหรือเปล่า จะพอไหมเอ่ย โอ้โห เหมือนจะเกลืออยู่ ยังเกลืออยู่ ยังเกลืออยู่ อือหือ อือหือ เหมือนได้ภาพมา ได้ภาพมาก็ยังดีวะ มา ไปกันต่อ ตอนนี้ก็หมดไปหนึ่งพันเพชรอย่างไว โอ้โห เหมือนจะเกลือนะเนี่ย เหมือนจะได้แค่ชุดเดียวมั่ง ถ้าเอาหมดน่าจะไม่ได้ อือหือ ไปกันต่อ อือหือ เข็มปีเลย โอ้ย มันได้ซ้ำว่ะ ร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้ว <laughs> โอ้โห ชุดผู้ชายนี้ล่อไป เฮ้ย ได้รูปว่ะ โอ้ย ได้โปสเตอร์ก็ยังดี ชุดผู้ชายนี้ล่อไปประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่วะ สองเกือบสองพันเพชรเลย โอ้โห อันนี้คือแลกได้ชุดผู้ชายแล้ว เหลือห้าร้อยเพชร สุดท้ายก็หมดให้หมดเลย โอ้ย โอ้ย มันออกยากจังเลยวะ ออกยากมาก อืมหืม เกลือจัดจัด ครั้งสุดท้ายคนดู ครั้งสุดท้ายและก็ท้ายสุด ไม่ดี เราต้องเอาเพิ่มเดี๋ยววะ ได้ชุด เอ้ย ได้กรอบอันนี้อีกละ ต้องตอนอีก โอ้โห เยอะเลย แม่ต้องการเยอะเลยอะ เอาสองชุดเนี้ย คาตานะอีก ตอนนี้ดูมันจะได้ชุด ถ้าเอาได้ชุดผู้หญิงแล้วก็คาตานะละ แต่เราจะไม่หยุดแค่นั้น เดี๋ยวผมขอไปอนุญาตไปเติมเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับคนดู โอเคครับคนดู ผมก็ได้ไปเติมเพิ่มมาแล้วนะ อ่า ซึ่งเติมมา สองพันเก้าร้อย เพชรเลยจ้ะ กะแบบเอาเหมาตู้เลยอ่ะ เออ ไม่รู้เบิดกี่บาทนะ แต่หมดไปประมาณเจ็ดร้อย ได้มา สองพันเก้าร้อย เพชร มา สุ่มกันต่อเลย มา เราเกลือไม่เกลือไม่รู้อะ อายุต้องเอาเหมาให้หมด รอบเนี้ย สวยจัด มา ยังไม่พอ สุ่มจนหมดเลย น่าจะได้หมดอยู่แหละ อ่า สามร้อยสามแล้วยังไม่พอ ต้องสัก มาสิบหกแล้วคนดูก็เชิญกันจังเลย มามันต้องออกสักชุดเหรอวะ ชุดมันต้องออกเนี่ยวะ เหมือนจะเกลือเฮ้ยเหมือนได้ปืนหรือเปล่าวะเมื่อกี้ดูไม่ทัน อะดูไม่ทัน อะดูไม่ทันได้ปืนมาหนึ่งกระบอกครับ อ้ายให้มันได้อย่างนี้เนี่ยวะ ถ้าตัดปืนไปปุ๊บ ก็จะเหลือ สองร้อยสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เป็นสามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบบวกแปดสิบเก้า ต้องการโทเทน ประมาณ ประมาณสี่ร้อยเก้าประมาณสี่ร้อยแปดสิบแปดประมาณสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มาสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเนาะ อ่าไม่รู้มันจะออกก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อายุยังไม่แลก แต่พี่ยังไม่แลกน้องไปยาวๆเลย ยาวไป ยาวไป ได้มา อ่ะยาวไปเกลือไม่เป็นไร เพชรเหลือพันห้าร้อยแล้ว ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็สี่ร้อยสิบเจ็ดละมาอีกไม่ไกล อีกไม่ไกล สี่ร้อยสามสิบมาเดี๋ยวอีกไม่นิดอีกนิดนึง โดยรวมๆแล้วอีกนิดนึง น่าจะอีกประมาณสองรอบ หกสิบสองน่าจะรอบนี้รอบสุดท้าย รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายน่าจะได้หมด โอเค เอ๊ะมันได้หมดเปล่าวะ ยังไม่หมด แลกก่อนเลย ไม่ เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน ชุดผู้หญิงไป ใน เปิดไปก่อน คาตานะพอดีเลยครับน้องๆแปดสิบเก้าโทเค็นอะไรจะเหมาะเจาะพอดีขนาดนี้แถมเพชรเรายังเหลือ เก้าร้อยห้าสิบเก้าเพชร ก็ ทั้งหมดเหมาตู้นะ น้องๆก็ เตรียมเพชรไปเลยนะครับ เอ่อประมาณ สี่พันห้าร้อย เพชร ได้แน่นอนเหมา เหมา ประมาณ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับได้ทุกสิ่งได้ทุกอย่างเลยครับน้องๆ อีเห็นแล้วมันชื่นใจ เรามาใส่กันเลยดีกว่าคอนโด ไม่โอ้โห
Life is about overcoming obstacles.
คาตานะด้วย
What have you
เอา คาตานะด้วยครับน้องๆเดี๋ยวเอาปืนพกก่อน ปืนพกโอ้โห เดี๋ยวปืนพกก่อนโอ้โหถ้าถือก็ยังเฟี้ยวอะครับเออไม่อยากอวดอะ
Life is about overcoming obstacles.
เออ หมดไปสี่ พันห้าร้อย
What have you overcome lately?
เพชร ไม่อยากอวด โดยรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ
Life is about overcoming obstacles.
อื
What have you overcome lately?
มอาวุธถือ อย่างเท
Life is about overcoming obstacles.
่ มามา ดูทางคาตานะบ้างนะครับ
What have you over
คาตานะ คาตานะนี่ถ้าถือโอ้โหมีแสงวิบวับวิบวับ อย่างเอาเรื่องโอ้โห เอาเรื่องจัด
Overcoming obstacles.
จัด
What have you overcome lately?
เอาเรื่องจัดเลยคาตานะ โอ้โห สุดจริงๆสวยจริงๆหมดไปประมาณ สี่พันห้าร้อย เพชรนะอ๋อพี่คำนวณมาละ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้สุ่มของก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับน้องๆ โอ้ย มันช่างสวยอร่ามงามจริงๆเลยตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะเออเวลาพี่ถ่ายเวลาพี่อัดแต่จะลงคลิปตอนเช้านะคะเวลาหกโมงเช้านะเออประมาณหกโมงเน้นๆนะอ่าคนดู ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเชียวมา